สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้การสืบพันธุ์ของมนุษย์และสัตว์ค่ะ ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาศึกษาในหัวข้อการโคลนกันค่ะ อย่ารอช้าไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่า เทคโนโลยีชีวภาพที่ใช้ในการขยายพันธุ์ การปรับปรุงพันธุ์ และการเพิ่มผลผลิตของสัตว์นั้น เราจะใช้วิธีการใดบ้าง เฉลยเลยนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพที่ใช้ได้แก่ การถ่ายฝากตัวอ่อน การผสมเทียม พันธุวิศวกรรม และการโคลนค่ะ ซึ่งวิธีการถ่ายฝากตัวอ่อน มีหลักการง่ายๆ คือ การนำตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ ออกมาจากมดลูกของแม่พันธุ์ แล้วนำไปฝากใส่ไว้ในมดลูกของตัวเมียตัวอื่น ที่เตรียมไว้เพื่อให้ตั้งท้องแทนแม่พันธุ์ และสัตว์ที่สามารถถ่ายฝากตัวอ่อนได้นั้น ต้องเป็นสัตว์ที่มีการตกลูกครั้งละ1ตัว และมีระยะเวลาตั้งท้องนาน เช่น โค กระบือ ส่วนการผสมเทียมนั้นมีหลักการอยู่ว่าเป็นการนำน้ำเชื้ออสุจิจากสัตว์ตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์ไปผสมกับไข่ของสัตว์ตัวเมียที่เป็นแม่พันธุ์ เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิ โดยที่สัตว์ไม่ได้มีการผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติ และวิธีการทางพันธุวิศวกรรมมีหลักการคือ เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรม โดยนำยีน หรือชิ้น DNA ของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่ง ไปถ่ายฝากในสิ่งมีชีวิตอีกสายพันธุ์หนึ่ง เพื่อให้มีคุณสมบัติตามต้องการ เอาละค่ะ ต่อมาคือวิธีการโคลน ซึ่งเป็นเนื้อหาหลักที่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้กันในบทนี้ เรามาเริ่มศึกษาหลักการของการโคลนกันก่อนนะคะ การโคลนเป็นการนำเอานิวเคลียสของเซลล์ต้นแบบไปถ่ายฝากในเซลล์ไข่ที่ดูดเอานิวเคลียสออกแล้ว จากนั้นเอานิวเคลียสของเซลล์ต้นแบบไปผ่านกระแสไฟฟ้า เพื่อเหนี่ยวนำให้ผนังเซลล์หลอมติดกัน แล้วจึงนำไปเพาะเลี้ยงให้มีการพัฒนาเป็นเอมบริโอจนถึงระยะย้ายฝากได้ เมื่อเพื่อนๆทราบหลักการของการโคลนแล้ว จะมีเพื่อนคนเก่งคนไหนทายได้ไหมคะว่า จากหลักการของการโคลนที่กล่าวไปข้างต้น ดังนั้นความหมายของการโคลนคืออะไร การโคลน หรือโคลนนิ่ง คือการคัดลอกพันธุ์ หรือการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ได้อาศัยการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย แต่ใช้เซลล์ของร่างกายในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ โดยที่จุดประสงค์ในการทำโคลนนิ่งก็เพื่อสร้างสัตว์ที่มีความเหมือนทางด้านพันธุกรรมทุกประการเป็นจำนวนมากค่ะ ลักษณะของการโคลนนั้นจะเริ่มต้นจากการเลี้ยงและเพิ่มจำนวนเซลล์ที่มีความเหมือนกัน แล้วจึงนำเซลล์แต่ละเซลล์ไปทำให้เกิดเป็นสัตว์ โดยหนึ่งเซลล์จะกลายเป็นสัตว์หนึ่งตัว สัตว์แต่ละตัวที่เกิดขึ้นจะเหมือนกันทุกประการ เนื่องจากแต่ละเซลล์เริ่มต้นมีลักษณะเหมือนกัน ถึงตรงนี้คาดว่าต้องมีเพื่อนๆหลายๆคนอยากรู้กันแล้วแน่เลยว่าการโคลนทำกันอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปดูขั้นตอนในการโคลนสัตว์กันเลยดีกว่าค่ะ การโคลนสัตว์ประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. คัดเลือกและดัดแปลงเซลล์ที่จะใช้เป็นต้นแบบของสารพันธุกรรม 2. เลี้ยงให้มีจำนวนและสมบัติที่เหมาะสม และ 3. เข้าสู่สร้างเซลล์ให้กลายเป็นสัตว์ด้วยวิธีการต่างๆค่ะ เอ๊ะมีใครสงสัยไหมคะว่าการโคลนสามารถทำได้กับคนและสัตว์ทุกประเภทหรือเปล่านะ ไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่าค่ะ
การโคลนในปัจจุบันนั้นทำได้ในสัตว์บางชนิดเท่านั้น เช่น แกะ วัว กระต่าย แต่สำหรับมนุษย์ การโคลนยังเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนครับ
เมื่อเพื่อนๆศึกษาวิธีการโคลนกันไปเบื้องต้นแล้ว คราวนี้ได้เวลาที่จะตามไปดูวิธีการโคลนของสัตว์แต่ละประเภทกันแล้วล่ะค่ะ เริ่มจากการโคลนแกะกันก่อนเลยนะคะ วิธีการโคลนแกะคิดค้นโดยดร.เอียน วิลมุต นักวิทยาศาสตร์ชาวสกอต เขานำเซลล์เต้านมของแกะต้นแบบ ซึ่งเป็นแกะหน้าขาวออกมา เพื่อนำนิวเคลียสออกจากเซลล์เต้านมนั้น จากนั้นจึงนำเซลล์ไข่ของแกะอีกตัว ซึ่งเป็นแกะหน้าดำออกมา เพื่อนำนิวเคลียสของไข่ออก ขั้นตอนต่อมา เขานำนิวเคลียสของเซลล์เต้านมแกะที่เป็นต้นแบบ มาใส่ในไข่ที่เอานิวเคลียสออก จากนั้นนำเซลล์ไข่ที่ทำการโคลนนิ่งแล้ว ไปถ่ายฝากตัวอ่อนในท้องแม่แกะอีกตัว ซึ่งเป็นแกะหน้าดำ ก็จะได้แกะที่เกิดจากเซลล์ร่างกายของแกะ และเรียกแกะที่ถูกโคลนขึ้นมาตัวแรกว่า ดอลลี่ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกับแกะหน้าขาวค่ะ ต่อมาเราจะมาดูการโคลนโคเนื้อกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการโคลนโคเนื้อนั้นมีอยู่ 3 ขั้นตอนคือ 1. เตรียมเซลล์ต้นแบบโดยใช้เซลล์เนื้อเยื่อผิวหนัง จากโคต้นแบบที่ต้องการขยายพันธุ์ 2. ผลิตเอมบริโอจากเซลล์ต้นแบบภายนอกร่างกาย โดยมีขั้นตอนย่อยๆ ดังนี้ ขั้นตอนแรกคือ เลี้ยงโอโอไซต์ให้สุก ซึ่งโอโอไซต์คือไข่ที่ได้จากรังไข่ที่ได้รับมาจากโรงฆ่าสัตว์ หรือเจาะเอาไข่จากรังไข่ของสัตว์ที่ยังมีชีวิต ขั้นตอนที่ 2 นำนิวเคลียสของโอโอไซต์ที่สุกแล้วออก ต่อมาฉีดเซลล์ต้นแบบเข้าไปแทนที่นิวเคลียสที่เอาออกไป แล้วจึงทำให้เซลล์ต้นแบบรวมกับโอโอไซต์ด้วยไฟฟ้า สุดท้ายคือเลี้ยงโอโอไซต์ที่มีนิวเคลียสใหม่ให้เจริญเป็นเอมบริโอภายนอกร่างกาย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการโคลนโคเนื้อกันแล้วนะคะ เมื่อเพื่อนๆผลิตเซลล์ต้นแบบได้แล้ว ต่อมาคือการนำ embryo ไปถ่ายฝากยังโคตัวรับ เพื่ออุ้มท้องและคลอดลูกโคที่มีเซลล์สืบพันธุกรรมเดียวกันกับเซลล์ต้นแบบ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ คงเข้าใจถึงการโคลนในสัตว์แต่ละประเภทกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะว่า การโคลนนั้นให้ประโยชน์อะไรบ้าง ข้อแรก เป็นการอนุรักษ์สัตว์ที่สูญพันธุ์หรือกำลังจะสูญพันธุ์ 2. ช่วยในการทดลองทางการแพทย์ที่ต้องใช้สัตว์ทดลองเป็นจำนวนมาก 3. เป็นการผลิตสัตว์ที่เปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เพื่อเป็นรูปแบบในการทดลองสำหรับการรักษาโรคของมนุษย์ 4. เพื่อเป็นการผลิตอวัยวะของสัตว์ เพื่อการย้ายฝาก และประโยชน์ข้อสุดท้าย คือช่วยในการผลิตสัตว์ที่เปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เพื่อผลิตเภสัชภัณฑ์ และสารต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีการสอดแทรกยีน มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว งั้นเรามาสรุปความรู้เรื่องการโคลนกันหน่อยดีกว่านะคะ การโคลนเป็นวิธีการในการผลิตสิ่งมีชีวิตที่มีพันธุกรรมเหมือนกัน การโคลนในสัตว์มีหลักการคือนำเซลล์ไข่มาดูดนิวเคลียสออก จากนั้นนำนิวเคลียสของเซลล์ร่างกาย เช่น เซลล์ผิวหนัง เซลล์เต้านม ของสัตว์ชนิดเดียวกัน ที่มีสายพันธุ์ดีตามที่ต้องการ ใส่เข้าไปแทนนิวเคลียสของเซลล์ไข่ที่ดูดออกไป จากนั้นนำไปเพาะเลี้ยงให้มีการเจริญเป็นเอมบริโอ แล้วจึงนำไปถ่ายฝากไว้ในมดลูกของสัตว์ตัวเมียซึ่งเป็นตัวรับ เอมบริโอจะเจริญเติบโตจนกระทั่งคลอดออกมาเป็นสัตว์ที่มีลักษณะและพันธุกรรมตามที่ต้องการ เมื่อเพื่อนๆได้เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ โดยให้เพื่อนๆตอบคำถามเกี่ยวกับการโคลน หากพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ แบบทดสอบต่อมาให้เพื่อนๆคลิกเลือกคำตอบว่าข้อความในแต่ละข้อนั้นถูกหรือผิด ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดซะแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง วิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เพื่อนๆอย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดด้วย รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องเก่งอย่างแน่นอนเลยค่ะ และพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ